สวัสดีครับผมชาคริต แย้มนามนะครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ได้กลับมาที่วัดป่าเรไรวรวิหารนะครับผมก็ตั้งใจมาวันนี้หลังจากที่ได้ถ่ายทำเรื่องวันทองเสร็จเรียบร้อยก็ตั้งใจที่จะ มากราบ หลวงพ่อโตนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงขุนช้างขุนแผนและแม่พิมพิลาไลยวันนี้ก็ได้ไปกราบทุกๆจุดนะครับที่วัดแล้วก็ยังมีโอกาสแล้วก็เป็นครั้งแรกที่รู้ว่าหลังวัดเนี่ยจะมีสวนกล้วยอยู่ซึ่งสวนกล้วยเนี่ยคือถ้าตามตำนานหรือเรื่องเล่าแล้วเนี่ยเป็น อดีตไร่ฝ้ายเก่าของ องค์ขุนช้างวันนี้ผมก็เลยได้มารู้ว่ามีองค์ขุนช้างอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นองค์ยืนที่อยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นองค์ที่ ศักดิ์สิทธิ์ มากๆที่หลายคนก็จะที่อยู่ระแวกนี้ที่รู้ก็จะมากราบไหว้กันนะครับเพื่อขอพรวันนี้ก็รู้สึกปิติแล้วก็โชคดีจริงๆครับเพราะว่าตั้งใจที่จะมากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วตั้งใจที่จะมากราบองค์ขุนช้างจริงๆแล้วก็ก่อนจะกลับบ้านก็อยู่ดีก็มีพี่คนหนึ่งวิ่งมาบอกว่าให้มากราบตรงนี้ด้วยก็เลยได้มากราบตรงนี้แล้วก็รู้สึก รู้สึกเขาเรียกว่าอิ่มบุญอิ่มแล้วก็เป็นปิติจริงๆครับ